การติดตามความก้าวหน้าความสำเร็จของการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบของการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางจันทรพร ดูสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกองทราย ภาระงานตามที่กคศกำหนด ปฏิบัติการสอนร่วมครูประจำชั้น ประจำวิชา ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมเรียนรู้ให้กับครู หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กรอบหนึ่ง ความก้าวหน้าความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ สอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน สี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา หก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่ส อง การบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน เริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา สี่ การบริหารงานชุมนุมและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประกอบ สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ของครู หนึ่ง สภาพปัญหา จากเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนวัดกองทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี ให้ประสบผลสำเร็จ จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหารเรื่อง กล ยุทธ์การพัฒนาภาวะผู้นำครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนวัดกองทราย เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล การบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียนวัดกองทราย ได้ดำเนินการตามขั้นตอนการบริหารโดยใช้กระบวนการ อาร์ อี Model อาร์ อี Model R Regard การเอาใจใส่ E Education การศึกษา R Realistic ปฏิบัติได้จริง E Efficient ความมีประสิทธิภาพ อาร์ อี Model วัดกองทรายสคูล ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีผลพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเป้าหมายสถานศึกษากำหนด ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป ครูและบุคลากรร้อยละแปดสิบ ได้รับการพัฒนาในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ของครู และมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เชิงปริมาณ โรงเรียนวัดกองทรายมีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีผลการประเมินคุณภาพภายในที่ระดับคุณภาพดีมาก ร้อยละแปดสิบ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจในระดับดีมากในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ภาคีเครือข่ายต่างๆ ร้อยละแปดสิบ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทางการศึกษาที่ตรงกับความต้องการของชุมชน กรอบสาม ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา นโยบายและจุดเน้น สพป เชียงใหม่เขตสี่ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย สี่ ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ห้า เสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดการศึกษาแบบเรียนรวม เจ็ด จั การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ
เวลาเราตอบ I go to school by car คำแรก
A car.
เอาใหม่นะ ฟังดีๆนะคะ ฟังเขาพูดก่อน ฟังเขาพูดก่อน
A car.
A car A car คืออะไรคะ รถอะไรเอ่ย รถยนต์เนาะ รถยนต์นะคะ
A bicycle.
ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา เก้า เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เสริมสร้างวัฒนธรรมในการทำงานที่เน้นเรื่องคุณภาพ ความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ องค์ประกอบ สี่ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ